แล้วโยไฮทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่ผม BLACKROCK คนเดิมนะครับวันนี้เรามานั่งจับเข่าคุยกันอีกเช่นเคยนะฮะคือวันนี้ฮะ ผม คือมีคนถามผมว่าพี่ฮะมาซามุเนะจะมีภาค2ไหม ผมตอบแบบนั่งยันยืนยันนอนยันเลยว่ามีแน่นอนนะภาค2มาแน่นอนไม่รู้ว่าปีหน้าปีไหนหรือเดือนไหน นะครับอาจจะปีหน้าหรืออีก2ปีข้างหน้าก็ได้นะผมไม่รู้นะแต่มีแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องในมังงะยังไม่จบในเรื่องในมังงะยังมีอีกเยอะแยะนะที่ยังไม่ได้ฉายออกมาให้ดูอะก็คือผมจะ spoil ซีซั่น2แค่ช่วงแรกๆนะใครไม่ดูปิดเลยรู้แค่ว่ามันมีซีซั่น2ก็พอแล้วปิดเลย นะแต่ก่อนจะดูไลค์ให้ก่อนนะอยากเห็นคนไลค์นะ นะ ก็นะซีซั่น2อะถ้าเกิดให้ผมเดาถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะมันจะเริ่มเรื่องมาตั้งแต่ มันจะได้ไปทัศนศึกษาที่ลอนดอนแล้วมันจะเจอสาวคนหนึ่งเป็น ผู้หญิงที่ชอบวาดรูปนะที่ชอบวาดรูป <laughs> แล้วก็ไปเห็นมาซามุเนะกับอากิอยู่ด้วยกันพอดีเฮ้เคมันก็เลยแบบอยากให้สองคนนี้มาเป็นพระเอกนางเอกในการ์ตูนของเขา นะแล้วก็ มาซามุเนะปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง <laughs> ปฏิเสธแบบทันทีนะแล้วหลังจากนั้นพอมาซามุเนะกลับบ้านไปกำลังจะกลับบ้านสิก็เจอพี่ชายของผู้หญิงคนนั้นคือพี่ชายนั้นเป็นมาเฟีย นะเล่าแค่นี้พอ spoil แค่นี้พอนะเรื่องภาค2จะดำเนินประมาณนี้นะแล้วก็จะได้ต่อยกับอีตัวปลอมตอนใกล้ๆจบนะ <laughs> รู้ได้อ่านมังงะครับมังงะยังไม่จบครับเนื้อเรื่องมันที่จริงมันดำเนินมาถึงตอนใกล้จบนะสำหรับซีซั่น1ใกล้จบแล้วแต่ตอนที่12ของภาค1มึงเหี้ยมากกูบอกมึงเหี้ยมากนะคือแบบ คือแบบ let it go เลยกูแบบ คือผมบอกแล้วผมคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้เยอะมากคือแบบชอบไงชอบเนื้อเรื่องแนวนี้แบบอุ้ยเชี่ยคือแบบเฮ้ยแม่งจะมาแล้วอะแล้วก็มันจะมีตอนหนึ่งสำหรับซีซั่น1ที่ผมดูไม่ต่ำกว่า10ถึง20รอบคือตอนที่4นะตอนที่ทำไมนายต้องเมินใส่ฉันด้วย <laughs> อากิมน่ารักมากโอ้ยเหี้ย นะก็คือ <laughs> มันมีไม่ต้องถามว่ามันจะมีไหมคือมันมีนะสำหรับซีซั่น2มีแน่นอน 1,000,000% นั่งยันยืนยันนอนยันว่ามี นะแล้วก็ ในเรื่องก็ผมก็บอกเกริ่นไปคร่าวๆนะเพราะว่าซีซั่น1ก็ทิ้งท้ายแล้วแหละว่ามีนะ ก็มันก็มีแหละนะก็สำหรับใครที่ดูติดตามมังงะหรือเมะเรื่องนี้อยู่ก็ มันยังเป็นซับไทยนะตอนนี้ไม่มีภาคไทยว่าเมะเพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณเดือนที่1ของปีนี้นะฮะก็ผมติดตามมาเดือนนี้เดือนที่4เอ้ย3จะ4ก็3เดือนกับ4เดือนนะก็ รู้สึก แบบมันเป็นอนิเมะเรื่องที่3นะที่ผมดูแบบซับไทยเรื่องที่1 High School DxD ภาค3เรื่องที่2นิซุโค่ซีซั่น2เรื่องที่3ก็เรื่องเนี้ย ซับไทย ครับ3เรื่องนี้นะคือ3เรื่องที่ผมจะไม่มีวันลืมเลย <laughs> นะฮะคือมันอธิบายไม่ถูกคือแบบมันชอบแล้วคือชอบมากผมอยากให้ตอนเนี้ยมันมึงออกมาซีซั่นหนึ่งเนี่ยเป็น OVA ของหัวส้มไม่จำชื่อแม่งไม่ได้ริกะริโกะสักอย่างเนี่ยนะหัวส้มอ่ะคือแบบออกมาเถอะ OVA ของมันอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดพระเอกชอบมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่า ถ้าเกิดชีวิตจริงแล้วมีคนมาชอบเราอย่างเงี้ยเฮ้ยเรากล้าปฏิเสธอย่างนั้นเหรอวะผมว่าไม่นะไม่ แต่ ภาคหนึ่งมันมีข้อติคือว่ามันบอกจะแก้แค้นใช่ไหมคือแบบมันก็ไม่ได้ทำอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ทำอ่ะ แต่ซีซั่น2มันก็ไม่ได้ทำบอกว่าเลยว่ามันไม่ได้ทำซีซั่น2ก็ไม่ได้ทำฮะเพราะว่าตอนเนี้ยมังงะตั้งแต่ตอนที่1ของเมะออกกับมังงะแม่งไม่ออกเลยตอนนี้40แม่งไม่มีมาเลยบอกว่าแม่งไม่มีมาเลย3เดือนแล้วมัวแต่ทำ 39.5 39.5.2 เพื่อนะกูรอตอนที่40นะจะรออ่านตอนจบแม่งไม่ออกสักทีไอ้เหี้ยแล้วอีกอย่างนึงคือแบบมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ทำมาตอนมันเป็น22ถึง24ตอนคือ ค่ายเนี่ยมันเป็นไม่รู้เป็นค่ายน้องใหม่เลยนะแต่ส่วนใหญ่อนิเมะที่ทำเป็นภาคแรกหรือซีซั่นแรกจะทำมาแค่12ถึง13ตอนเพื่อดูก่อนว่าผลกำไรที่ได้จะเป็นยังไงนะสำหรับน้องๆหลายคนที่ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมซีซั่น1อ่ะเมะมันชอบทำเป็นภาคไทยใช่ป่ะแล้วซีซั่น2ซีซั่น3มันไม่ชอบมีภาคไทยคือ ต้องเข้าใจอย่างเงี้ยพวกเราคนไทยนะคือแบบเอาแบบไฟๆสบายๆผมก็ทำนะคือแบบ ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ดูแต่ไปดูของเถื่อนนะบริษัทที่มาพากย์เขาขาดทุนเขาก็เลยแบบไม่เอาดีกว่านะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ มันก็ไม่น่าจะเข้าใจกันยากนะก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะว่ามันขาดทุนนะเพราะว่าเราดูของเถื่อนกันเราไม่ได้ซื้อแผ่นแท้มาดูนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะดูอะไรก็ดูในเน็ตเนาะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ซีซั่น2นะผม confirm ว่ามีแต่ไม่รู้จะมาวันไหนนะแต่มีแน่นอนโอเคนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สาระต่อทุกคนนะครับก็ ไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะก็ใครดีคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองเม้นไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะก็อยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเหมือนกันนะโอ้ตั้งแต่ทำเรื่องไฮยาริมานี่คือแบบโอ้ไอ้แค่หมื่นกว่าวิวกูแบบเฮ้ยอึ้งมากเลยกูทำเล่นๆนะแต่แม่งมีจริงอ่ะคือแบบ ภูมิใจนะคือแบบโอ้ทำไปปุ๊บมันก็มีทีมที่อยู่ทีมกับผมก็เยอะเหมือนกันนะทีมยุยก็เยอะนะส่วนทีมสกะเนี่ย มาทำไม <laughs> นะมาทำไมหมดหวังแล้วนะ โอเคนะคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ถ้าใครกด subscribe นี่ผมแบงค์แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ดีจ้า